ฮ่าฮ่าป้าอัดไว้เล่นๆโอ้ยจะถึงแล้วจะถึงที่โปรเซกแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลยเลี้ยวขวาตรงไปเลย
ไม่เลี้ยว
อ้าวมันไม่เลี้ยวอ่ะโอ้ยคนโอ้ยคนเยอะอะ
ใช่
โอ้ยมันรถรถหกล้อ
ไปจอดตรงนู้นใกล้
มีฟักทองด้วยมีฟักทองด้วย
ๆไป
อ้าวไม่ออกทางเนี้ยโอ้โหคันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ไปถามเจ้าของรถดิ
โอ้อยากได้
อยากได้ก็ซื้อ
โอ้อยู่ประเทศเก่า ประเทศเก่าล้านหนึ่งเก็บตังค์แค่วันเดียวก็ได้แล้วหาตังค์โคตรง่าย
บอกว่าเพิ่งเล่น
อ๋อ
วันนี้วันแรก
อ๋อชิบหายแล้วบอสแตกจนได้ <laughs> เหี้ย
<laughs>
อันนี้โปรเซกอะไรเนี่ย แปลงรูป แปรรูปแปรรูปอะไรอ่ะ มันต้องมีกระป๋องมันต้องบอกอะไรอ่ะมันต้องบอกมีกระป๋อง
อันนี้มันโพกระป๋อง
อะไรนะ
มีไหมกระป๋อง
มันแปรรูปอะไรนุ่มเหรอ อันนี้คืออะไรแปรรูปนุ่มเหรอ
เก็บอะไรมาบ้าง
เก็บอะไรมามั่งอ่ะก็
ไม้เหรอะ ไม้ไปตรงนู้นเลยครับตรงนู้นนะครับโน่นโน่นโน่นที่คนยืนอยู่อะไป
ก็มี มีมี
ไปเลยไป
เก็บทรายมามีมีทรายมีไม้มีนมวัว
ทรายตรงนี้ ตรงนี้ทราย
มีมีฟักทองมีมะม่วงมีสตรอเบอรี่มีหนังวัวมีเนื้อวัวเนื้อหมูแล้วก็ดอก
ก็เนี่ยก็ไล่เดินไปเวียนไปก็ได้งั้นอ่ะ
อ๋อแล้วมัน
อันนี้แซลมอนมีเหรอ
ไม่มี อันนี้อะไรเนี่ย F F
เนื้อ เอ้ย
อ๋อ
หมู
อ๋อหมูอ๋อหมู โอ้โป๊แตกโป๊แตกจนได้วะ เดี๋ยว
เธอเทยุติธรรม น่าสงสารเขานะครับ
สงสารใครอ่ะ สงสาร สงสงสงสารใครอ่ะ
ทำไมเสียงเหมือนไม่ไม่ใช่มห้าเลย
นี่อยู่มห้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจน
มห้าจริงๆโอ้เก็บเนื้อหมูมายี่สิบแปรรูปได้แค่สิบเองเหรอเนี่ย
ก็มันเต็มไงก็ดีแล้วไงเนื้อหมู
อุ้ย
อันหนึ่งก็แปลได้สอง ได้หมูทอดสองจาน
โอ้ยได้ตัว ซี
อ่านั่นแหละเก็บไว้
ยังไม่ได้ซื้อถุงมือเลยอะตังค์ไม่พอ
โอ้ยเป็นสองคนจน
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออแอดเป็นมาคุยหน่อยจะลงเนี่ยตั้งสิบเอ็มเนี่ย
หนี
โอ้ยคนนั้นคนนั้นก็แต่งตัวเหมือนนายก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 เมืองเก่าเลยอะคล้ายๆกันเลย
เมืองไหนอะ
จำชื่อไม่ได้แล้ว
หรอ
เออบังเอิญอยู่หลายดูหลายอยู่หลายเมืองเกินอ่ะแบบอืม มาอยู่มาโอ้ไปลองเขาเล่นมาหลายเมืองแล้ว มีเมืองหนึ่งอ่ะหาตังค์โคตรง่ายเลย วันเดียวหาตังค์ได้ถึงเกือบสิบเอ็มอ่ะ
เงินเฟ้อ
อืมก็เป็นเมืองแบบรถคันละประมาณสามพันล้านอ่ะ รถ
โอ้
โอ้ได้ตัวสี่ละ
ไปละ
ทำไมไปรูปเร็วจัง
อ้าวสวัสดีค่ะ
ทำไมเนื้อหมูมันเต็มแล้วอ่ะ
ก็มันได้แค่นั้นอ่ะมันเต็มแล้วว่ะ
ก็เนื้อหมูตอนก็มันยังเหลืออีกอ่ะเนื้อหมู
ก็ต้องเอาไปขายก่อน
อ๋อมันคิดว่ามันเป็นพอดีไง วิได้ตัวเอมาแล้ว
คุณเคยเล่นเมืองอ่า เดวิลไหม คนเนี้ย
อ้าว คนไหนคนผู้ชายอะคะ
ใช่ใช่
เอาตอบเขาไปสิ
เล่นอะไรนะไม่ได้ยินเมื่อกี้ไม่ได้ฟังไม่ฟังไม่
เดวิลฟินเด
ประเทศอื่นเหรอ
ใช่
ไม่เคยไม่เคยครับไม่เคยเพิ่งเล่นมาที่ประเทศแรกครับ
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้เมื่อกี้ยังบอกอะไรอยู่
ใช่ใช่เพิ่งเพิ่งเก็บตังค์ซื้อเกมวันนี้วันแรกไปซื้อมาซื้อมา
อ๋อ
เพิ่งเก็บเก็บตังค่าค่าขนมโรงเรียนวันนี้ยี่สิบยี่สิบบาท
ช่าง ช่างอะไร
อืมไปโรงเรียนแล้วก็เก็บตังค์ไม่กินข้าวเที่ยงไงเก็บตังค์มาซื้อเกม อันนี้สิบ
เวอร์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 
วันนี้สิบบาทโอ้ยคอม
นี่
คอมผมไม่เล่นไม่ไหวเลยเนี่ยต้องปรับปรับต่ำสุดนะคอมไม่ไหวอะคอมกาก คอมกาก
เกิน
จริงๆคอม
ถ้าคอมเก่ามันก็คงเล่นไม่ได้แล้วน่าจะหลุดไปแล้วแหละ
มันมันพอไหวไงมันพอไหวไงมันพอปรับต้องปรับภาพต่ำสุดไง นี่ดูภาพอย่างภาพโคตรแตกเลยอ่ะ เออ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่คอมคอมคอมกากเองคอมซื้อมาหมื่นกว่าบาทอะมีตังค์แค่เนี้ย บ้านไม่รวยไง
จ้า
อืม ต้องเข้าใจ บ้านไม่รวยอะพ่อแม่แยกทางกันก็ต้องอยู่คนเดียวให้ได้
เกลียด
พูดแล้วก็พูดแล้วก็หิว กิน
ตัดพ้อ
กิน ทำไมกินขนมปังได้เบอร์เกอร์เนี่ย
ก็แฮมเบอร์เกอร์ทำมาจากขนมปัง เอ้ยเราแต่คนนั้นคือใครอ่ะ
ไม่รู้อะ
เมื่อกี้เขาทักเราแต่เราจำเขาไม่ได้
อะไร
<laughs>
เนี่ย
เป็นคนความจำสั้นจริงๆอ๋อสวัสดีครับคุณมันแก้วแล้วก็สวัสดีค่ะแล้วก็เนียนเลยนะ
เนี่ย เนี่ย อ๋อ ดีแล้วแล้วอย่าให้เขารู้ว่าจำเขาไม่ได้เดี๋ยวเราจะหน้าแตก
ใช่ใช่แล้วเราล่ะเออว่าชื่ออะไรแล้วนะคะลืมแล้วอืม
เออ <laughs> มันแจว นี่มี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 เฟซตัวละครไหมเนี่ยเฟซตัวละครอ่ะ อืมฮัลโหลฮัลโหล
มีทวิตเตอร์
ทวิตเตอร์ในไหนใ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 นเกมนี่เหรอ
โทรศัพท์
อ่าวแล้วไม่มี Facebook ในตัวละครเหรอ
เฟซบุ๊กในตัวละคร
อ่าก็เห็นบางคนก็สร้างเฟซตัวละครมาเลยนะแบบเป็นตัวแทนตัวละเป็นเฟซตัวแทนตัวละครไง
ก็นี่โอ้ไม่มี
อ๋อไม่สร้างเหรอไม่
มีด้วยเหรอแบบนั้น
มีมีก็มีมีมีเยอะแยะเลยไปดูดิใน FiveM อ่ะ ก็เป็นว่าเป็นโปรไฟล์ตัวละครเลยอะเป็นเหมือนว่าเป็น Facebook ตัวละครในเกมอ่ะไม่ใช่ Facebook ตัวตัวตนไงตัวจริงไง
โอ้ ไม่เคยเห็นนะ
เฮ้ยเยอะแยะเลยลองเข้าไปดู โอ้ นี่คือท่าโพ <laughs> แกะหล่อ เนี่ยอ่าหล่อไหมล่ะอ่าข้าหล่อ ไม่มีอ่ะโอ้
ดูก็รู้ว่าพูดไม่ค่อยเก่ง อืม
เออ
พูดไม่เก่งเท่าไหร่หรอก
โอ้ยหิวน้ำหิวน้ำกินน้ำ โอ้ กินทางไหนวันนี้ใส่หน้ากากกินได้ด้วยเหรอ อืม ก็บอกว่าเกมนี้เกมนี้สมจริงมากเลยแต่ไม่รู้สมจริงตรงไหน อืม
เอ๋ได้
โอ้เสียดายว่าจะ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 ว่ากะว่าจะส่งลิงก์จะแปะลิงก์ให้ดูด้วย
แต่ลิงก์อะ
ลิงก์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 ที่อัดไง โอ้เสียดายไม่มีลิงก์เฟซโอ้อดเอาส่งคลิปให้ดูเลย
อะไรขนาดนั้น
โอ้นี่โอ้ โอ้โห frame rate ตกอะ frame rate ยี่สิบเองเนี่ย frame rate เกมยี่สิบเอง จอก็ใช้แค่จอสิบเก้า สิบเก้านิ้วเองอะจอรุ่นเก่า จอแบบโบราณอะจอที่ข้างล่างเป็นนูนๆออกไปอะจอรุ่นเก่าเลย
จ้า รู้แล้วว่าโจรแม่
อืม
ยอม
อืมจน เนี่ยยังแรมยังใช้ยังใช้ ดี ดี อาร์ สาม อยู่เลยอะแรม
มีอะไรอีกไหม
อ่าการ์ดจอแค่หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์เองอะ
แรมเท่าไหร่
อ่าแรมแรม ดี ดี อาร์ สาม แปดกิกการ์ดจอเจ็ดห้าศูนย์ อืม
ต้องแปดกิกเนอะ
แปดกิกอ่ะ แล้วก็อะไรอ่ะใช้ power supply แค่สี่ร้อยห้าสิบวัตต์เอง
หมดแล้ว
มันหมดเร็วจังวะ ตัวหนังสือเก็บกี่ตัว
อะไรนะ
ตัวหนังสือเก็บกี่ตัวตัวหนังสือ อุ้ยขนมเนี่ยอร่อยเคยกินแล้วในห้าง
ดารินซิ
ขนมโอ้โหขนมเนี่ยอร่อยมากเลยแต่โคตรแพงเลย
เดฟุกุ
เคยกินในห้างไปเดินห้างแล้วซื้อกินลูกหนึ่งโหโคตรแพงเลย เออกินแล้วแบบโอ้น้ำตาไหลเลย
อร่อยเหรอ
ก็อร่อยอ่ะแต่โคตรแพงเลยในห้างลูก
เอานึกว่าจะตบมุก อะไรวะ
ก็ตกแล้วไงโคตรแพง
นึกว่าจะแบบเค็มหรืออะไรก็ว่าไป
โอ้เปรี้ยวมากเลยกินแล้วน้ำตาไหลอ่ะ
อืมอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า อุ้ยหิวอ่ะงานเข้าแล้วแดงแล้วเนี่ย คือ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 แดงแล้วแดงแล้ว
ใช่เหรอเลขกระเป๋าเลข
กระเป๋า หกสามห้าอู้ทำไม ประเทศตั้งแต่เคยเล่นมาเพิ่งเคยเจอประเทศเนี้ยคนออนออนร้อยร้อยกว่าคนเนี่ย โอ้รับ โอ้ยโอ้ทำไมให้เยอะจังให้หมดเลยเนี่ยขนมปัง เดี๋ยวกินกัน เอานมเต็มแล้วทำไมมันโผล่ได้แค่นี้เอง เก็บมาซะเต็มเลยแต่โพได้แค่ครึ่งหนึ่ง
ปะ
อยากกินน้ำ ไปไปไป
เหลืออะไรล่ะ
เหลืออะไรก็อ่ะก็ มะม่วงโพแหละนมโพแล้วอย่างโพไม่หมดอ่าเป็นไฟโพแล้วไม้โพแล้วเนื้อหมูหมดแล้วหนังมโพแล้วใช่ไหมโอเคหอยไม่ได้เก็บมาต้องชุดถึงมือก่อน
เราเลย อืมอืม
ไปไป
แป๊บแป๊บ
นี่โพอะไรเนี่ย
เหมือง
โอ้ขุดเหมืองด้วยเนี่ย
ใช่
โอ้ย ขุดเหมืองไล่ก้อนหินก้อนละบาทแล้วได้ทองได้เหล็ก ได้ปะ
ใช่ ใช่ใช่
หินก็ หินอ่าอันนี้เด็กเหล็กแท่งก็ร้อยสามสิบทองก็ร้อยสิบเก้าเพชร พันห้าถึงสามพันห้าโอ้
เหล็กแท่งอะต้องไปจี่ ไปจี่ ไปพวกรถเก่าๆอ่ะ
โอ้เห็นต้องซื้อเครื่องจีด้วยนี่ถังจี
ใช่
อ๋อ
บางทีก็ได้เหล็กแท่งเลยนะไม่ต้องมาโห
โอ้ดีจัง
แต่ว่ามัน แล้วแต่ดวงอะ บางทีก็ได้เศษเหล็กมาก็ต้องเอามาโห
อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับคนรองคุณแมวเหมียว
อ่ะสวัสดีค่ะพูดเราเหรอ
โอ้ อ้าวครับผมรองเท้าสวยจังเลยรองเท้าซื้อที่ไหนอ๋อ
รองเท้าอะคะรองเท้ามันอยู่ในไอ้นั่นน่ะในร้านร้านค้าก็มีขายนะคะ
โอ้น้องน่าจังเลยรองเท้าแมวเหมียวด้วย
ใช่แล้วใช่แล้ว
ปกติรองเท้านี่เขาไว้ใส่ในห้องไม่ใช่หรอ
เอ้าเราก็เดินมาใส่เล่นไงคะโธ่ใส่ทำงานไง
โอ้ โอ้นี่โอ้นี่เดินบนพื้นทรายเนี่ยสกปรกหมดเลยเนี่ย
คุณ
อืมโอ้มี อยากได้เนี่ยต้องเอาที่ไหนเนี่ยไอ้อันน่ะไอ้หูแมวอ่ะ
มีในร้านค้าเลยค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนได้เลยตรงเกาะอะค่ะ
เออ โอ้อยากได้ชอบชอบแมวเป็นทาสแมวไงแมวแมวแมว
อ้าวแล้วทำไมคุณใส่หมวกแบบนั้นนะคะคุณ ถังครอบเหรอ
อ๋อ อ๋อนี่คือมัดเมลโล่ในหน้ากากแดง หนึ่งในซิงเกิลไง
โอ้โห
อ๋อ อืม เนี่ยแล้ว
ไม่เคยเห็นหน้าเลยคุณชื่ออะไรคะเนี่ย
อ่าผม ผมชื่อผมชื่อว่าอ่าอ่าชื่อว่า
คิดนานจังเลย
อ่า
ต้องมันต้องคิดชื่อนานมากเลยอะคุณผู้หญิงว่าไงคะ
ชื่อชื่อไทเกอร์ค่ะ
ชื่อนานมาก อ๋อ โอเคค่ะคุณผู้หญิงชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อมันแก้วค่ะพี่สาวชื่ออะไรคะ
อ๋อยินดีรู้จักค่ะ เราชื่อโพนี่จ้ะ
โพ
โอ้พี่พล
โพนี่
ใช่ค่ะ
โอ้พี่โพนี่ พี่โพนี่
เป็นพี่เธอตอนไหนคะ
อ๋อ งานเข้าแล้ว
<chuckles> เด็กอยู่เลยค่ะต้องเรียกพี่ก็ได้
หลบ อ๋ออายุอายุเท่าไหร่อ่ะอายุเท่าไหร่อ่ะ
สิบแปดเมื่อกี้ค่ะ
โอ้สิบแปดเมื่อกี้อ๋อนี่เพิ่งสิบเจ็ดนี่เพิ่งนี่เพิ่งสิบเจ็ดเองอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ เอ้า อ๋อคุณ
เพิ่ง
Tiger ที่เพิ่งเข้าเข้ามาใช่ไหมคะที่เห็นโพสต์ทวิตอยู่
อ๋อ เห็นเห็นด้วยเหรอ
อุ้ยเห็นสิคุณหัวคุณถังสีแดงบนหัวคุณน่ะมันเด่นมากคุณรู้ไหม
อ๋อครับใช่ใช่ผมเองอะผมเอง ต้องก็มาแล้วต้องแนะนำตัวให้เขารู้จักหน่อยแหละเราจะมาเราเป็นใคร เนี่ยเพิ่งเพิ่งเคยเล่นนะเพิ่งซื้อเกมมาวันนี้เพิ่งเคยเล่น
อ๋อ
หรอ
อ๋อใช่ค่ะอืมอืมโอเคค่ะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
หรอ
อืมแต่เราเห็นนะแต่เราเห็นนะ
เห็นเห็นอะไรเหรอ
หรอ
อืมเราเห็นในค่ายฟ้าน่ะ
อะไรนะ
ใช่ไหม
อะไรนะ
เห็นนะเราเราคุ้นมากเลยอ่ะหัวแดงๆน่ะเราเห็นในแบบ ตามเพจอ่ะ
ใช่เหรอ
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่คุ้นเหรอ
คุณไม่เนียนเลยคุณไม่เนียนเลยอ่ะ
ไม่ค่อยเนียนอ่ะ
อืมคุณใส่แบบนี้ทุกประเทศเลยนะนะคุณนะ
ใช่เหรอ
มันเด่นมาก
เล่น
โอ้มันเป็น character ก็จำได้ <laughs> แต่ว่าเขาจำกันทุกคนเลย
<laughs>
ด้วย
มันคือ character ใช่ไหมคุณ
เอาเอาต่อต่อก็ได้อะทีนี้ไม่เคยรู้แล้วเป็นใครอ้าว
เฮ้ย
โอ้คุณเหมือนคุณเควินเลยอ่ะคุณเควินอ้าวคุณเควิน
อ้าว
อ้าวไม่ใช่เควิน เอาหมดยังเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เอาไปไปไป เห็นด้วยเหรออุตส่าห์แอบแล้วเนี่ย โอ้ยรถ
ไป ไปขาย
อ๋อขายตรงนี้เหรอเนี่ย เอาเจอกันอีกแล้ว
ใช่ค่ะก็ต้องเจอกันสิคุณเพราะเรา process มันก็มาขายตรงนี้ไง
โอ้ยคอมร้อนเหมือนคอมร้อนไม่ไหวแล้วเนี่ย
โอ้ยคุณลองไปคุยขยะดูนะคะรวยนะคะ
เหรอก็อยากได้อะไรอ่ะ
ได้เอ่อขวดใช่ไหมคะแล้วก็เอาไป process เป็นไอ้นี่ไงกระป๋องแพ็คอะค่ะ
โอ้ยได้มาโอ้ตอนนี้ได้กันมาแค่สองหมื่นสองสองหมื่นสอง
ตอนนี้เศษกระป๋องแพ็คมันสองร้อยไงคะมันสูงสุดเลยค่ะมันแค่คุยคุยคุยแล้วมันก็ได้เงินแล้วไง
โอ้แล้วหนังมัวขายนี่เหรอ
หนังวัวมันเอาเก็บไว้อย่างเดียวค่ะมันล็อกคลังไว้เฉยๆค่ะเอาไว้ตีอาวุธ
โอ้ขายในนี้ใช่ปะขายเท่าไหร่เนี่ย
ห้าบาทมั้งคะน่าจะใช่ห้าดอลหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอาเด็ก หนึ่งเขาขายเท่าไหร่เนี่ยอ่าพัน แปดร้อย ขายสักอืมขายสักสามพัน ห้าพัน แจ้งตัว อันเขียว กำลังอัปโหลด ขายแล้วขายแล้ว เฮ้ย เฮ้ยทำไมอยู่เงินหายไปหมดเนี่ย หรอมันแก้ว
ว่า
เมื่อกี้ เมื่อกี้ตอนแรกมีตังค์อยู่สองหมื่นกว่าใช่ไหมอ่ะ แล้วแล้วแต่เนี้ยพอไปลงขายหนังมัว
อ่า
เงินเหลือจากสองหมื่นกว่ามันเหลือแค่สี่พันอ่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้นะ
ไปกดซื้อหรือเปล่า
ไม่ได้ซื้ออะไรเลยเนี่ยไม่ได้ซื้ออะไรมาเลย เอาตังค์หายไปนะเมื่อกี้ก็มันก็ตั้งก็ตั้งราคาขายก็ขายสี่สิบผืนมันก็ขายผืนขายไปสี่พันห้ามันก็คิดอะไรค่าประกาศค่าค่าค่า
ค่าแวต
อ่าใช่คิดเป็นสีเพิ่มไม่ไม่ประมาณไม่กี่บาทแล้วก็อยู่
ใช่ก็ไม่กี่ร้อยอ่ะ
เออแล้วเงินหายไปไหนเนี่ยเงินหาย
เอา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 
คุณไปกดซื้ออย่างอื่นมาหรือเปล่า
เออใช่ไปกดซื้อของเปล่า
ใช่เหรอ ทำอาขาทั่วไปทั้งหมด อ่าเงินหายสาทำงานมาทั้งวัน นะ
ไปดูเขาต่อยกันไหมคุณ เขาต่อยกันเดิมพันน่ะ
อืม
ต้องไปเผือกที่วอร์โซนค่ะ
อ๋อรู้แล้วเงินหายไปไหน ค่ะ
เขาต่อยกันที่ไหนคะ
วอร์โซนมั้งคะ
รู้แล้วเงินหายไปรู้แล้วเงินหายไปไหนประกาศขาย
หายไปไหน
เพราะว่าเราขายหนังมัวสี่สิบผืนใช่ไหมประกาศขายมันคิดภาษีหมื่นแปด
คุ้มตรงไหนวะคุณ <chuckles>
ไม่คุ้มเลยก็งงไงตอนแรกประกาศขายประกาศขายตอนแรกอ่านเป็นร้อยแปดสิบบาทก็เออตกลงก็เอาเงินมันคิดหมื่นแปด
อ๋อมีเงินไหมเนี่ยไม่มีพอมีเงินไหมคะเนี่ย
ไม่มีแล้วอ่ะเงินหายหมด <laughs> เงินหายหมด
กระเป๋าเลขอะไรคะ
เลขอ่ะเลขหกสามห้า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 ไม่หมื่นแปดเลยแต่ทำงานมาทั้งวัน โอ้ยตั้งหมื่นหนึ่งเลยเหรอใจดี
น่าสงสารเขานะครับ
ใช่ค่ะ
ใจใจดีจังอ่ะให้ตั้งหมื่น ไม่รู้ไง
เราให้ผู้เล่นใหม่ทุกคนน่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะ
โอ้ใจดีอ่ะอยากขอสักเอ็มนึงได้ปะ
เอ็มจะทุบให้ในบัญชีมีอยู่แค่แปดแสนนี่คุณ
โอ้เยอะถือว่ายังเยอะกว่าลง
ใช
<laughs> อุตส่าห์ทำงานมาทั้งวันเงินหายหมดฮะ
่
โอ้โหแล้ววนงานข่าวมา หลายวันแล้วไงคะมันก็เลยเป็นอย่างนั้นแหละเราไม่ได้ซื้ออะไรเลยอ่ะ
โอ้ โอ้
พูดง่ายๆคือไม่รู้เรื่องรถเลยค่ะก็เลยแบบดองไว้อย่างนั้นก่อน
โอ้ โอ้ นี่ไม่นี่ไม่รู้เรื่องไงเพิ่งเคยเล่นไงเลยไม่รู้ไงเลยกดขายไปอะไม่รู้ไงไม่เคยเล่นไง เพิ่ง
ถ้าแนะนำจริงๆนะคะทำงานอ่ะคุยขยะรวยสุดแล้วค่ะตอนเนี้ย
จริงเหรอในนี่เหรอรวยสุดแล้วเหรอ
ได้ค่ะมันสองร้อยไง
เราไม่ค่อยรู้จุดคุยอะ
ที่ออกมันอยู่ตรงนี้ค่ะมานี่ตามมาตรงหน้ากระดาษนี่ก็มีนะคะถังขยะเนี่ย
เหรอ
ไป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 
เห็นมันมีตลาดมันบอกไอ้กระป๋องสองร้อยเลยอ่ะ
ใช่ต้องใช้สามกระป๋อง
โอ้
นี่เลยค่ะตรงนี้เลยค่ะจุดยุทธศาสตร์เราเราคุยทั้งวันเจอได้ทั้งวัน
อ๋อ อุ๊บ
เห็นไหมใครคะ
ไหนอะ
ง่ายๆกดกด E
ไม่เห็นเหรอคะ
กด E ไง
กดตัว E อะค่ะ
เมื่อกี้ได้อะไรแล้วกระป๋องไปเนี่ย
ไม่มีอะ
นี่เข้าไปใกล้ๆมาเนี่ยมาเนี่ยเข้ามามันมีตัวให้กด E นี่กำลังคุยขยะ
ขึ้นไหมคะ
ได้แล้วได้แล้ว คุยขยะ
นั่นแหละค่ะคุยเข้าไปโอ้โหคุยวนไปค่ะ
โอ้ยได้เลยได้สารละลายทำอะไรได้เนี่ย
สารละลายเอาไปคาบยาได้อะค่ะพวกยาโคเคนกัญชาอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อแล้วก็แล้วกระป๋องนี่ไปขายที่ไหนอ๋อ
กระป๋องเอาต้องเอาไปโพค่ะ
ก็เอาไปโพงไง
เอาไปโพแล้วก็มาขายตรง
เมื่อกี้น่ะ
โพ
ตลาดกลางตรงนั้นนะคะ
อ๋อโพตรงโน้นใช่ไหมที่ที่โพหมด
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
แล้วก็มีอีกงานหนึ่งนะคะงานขายแซลมอนนะคะแซลมอนแพ็คอะ
อ๋อ
ขายได้รอบละห้าร้อยอะค่ะแต่ว่ามันต้องขับรถ
อ๋อแล้วมันมีกี่แพ็คอะต่อรอบ
อืมมันแล้วแต่ค่ะมันเก็บในตัวได้สี่สิบใช่ไหมคะแล้วก็
อ๋อ
ไปจับปลาแล้วก็เอาไปแล่แล้วก็เอาไปโพ
ก็ อ๋อมันน่าจะได้มายี่สิบแพ็คต่อรอบไม่ก็สิบแพ็คมั้ง
มายี่สิบค่ะยี่สิบต่อรอบในประมาณ
ได้ยี่สิบแพ็ค
อ๋อยี่สิบคูณห้าร้อยก็หมื่นกว่า
หมื่นหนึ่ง
ห้าร้อยกว่ากว่าด้วย
อ๋อเขามาเคยว่าหมื่นหนึ่งอ๋อ
ใช่
ใช่ค่ะแล้วมันก็ได้ติปด้วยมันก็นะ
แต่มันต้องขับ
รถส่งตามบ้านนะคะคล้ายๆแกร็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ GrabFood ไม่เคยสั่ง Grab กินอ่ะไม่มีตังค์สั่งแพง สั่งสั่งต้ม
จ้า
สั่งสั่งต้มตำถุงสี่สิบบาทค่าส่งร้อยหกสิบสองร้อยโอ้โหโคตรแพงเลย อืมอยากได้
บ่นเก่ง
อืมอยากได้โอ้ชอบหูจังเลยหูฟังแมวแมว
เปลี่ยนเลยค่ะไปเปลี่ยนได้
นี่เดี๋ยวถอดอ่าฮะนี่สีผมโดน
พี่สาวคะฝากฝากเขาด้วยได้ไหมคะ
สีผมคุณมันแบบ อ้าวทำไมคะคุณมันแก้วคุณมันกระเบื่อเขาแล้วเหรอคะ
จะตอมอแล้วค่ะ
โอเคค่ะไว้เจอกันนะคะคุณมัน
อ่าอ่า
เออเออเลขกระเป๋าเลขอะไรนะ
แก้ว
อะไรกระเป๋าอ่ะหกสามห้าให้หมื่นหนึ่งเลยเหรอขอบคุณมากครับ อ่าโอเคก็ในคลิปก็เจอกันรอบต่อไปนะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบ
นี่คือ
ก็จบไปแค่นี้ก่อนในคลิปอ่ะบ๊ายบายเจอกันเลิกไป